วาง วางแนวไว้กันที่อยู่ช่อง
เป็นเข็มที่สองต้องเริ่มจากเข็มที่หนึ่งที่คุณฉีด ค่ะแต่เนี้ยค่ะจะมีเกณฑ์ที่
อ๋อ
ไปประเทศเขาให้มาสอบ
ให้จัดสรรสามเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่ไม่ได้ฉีดเข็มแรกเลย ซึ่งเราได้มาคอย
เข็มแรก
คอยตรวจโควิดเขาไม่ได้ฉีดเลยก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเราก็คุยกันแจ้งในทีมแล้ว
ให้คนอื่นด้วยเนาะไม่ใช่เฉพาะ
เผื่อเผื่อโรงพยาบาลอื่น
ก็มีปัญหาเนาะ
ไม่ไม่ใช่ คืออยากแจ้งให้ทีมนักข่าวค่ะ keyword สำคัญสำคัญที่อยากให้ช่วยประสานให้ทราบนะคะโทรศัพท์ไปก่อน
ตั้งแต่เขายังมองอะไรไม่เห็นจนตอนนี้เขาเริ่มรู้เรื่อง
ใช่ แต่พี่สามารถไปสกรีนได้นะ สมมติพี่อยากไปดูลูกอ่ะพี่ก็สกรีนไปหาดูได้
กลัวถ้าเกิดว่าไปแล้วว่าไม่ติดแล้วผมจะทำใจไม่ได้เลยว่าเรา
แจก ที่เหลือแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ใช่งั้นเดี๋ยวเจอมาเป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยจะเสียเลย จะมองว่าว่าถือว่าทุกคนก็ถือว่าเป็นผู้ได้รับผลกระทบครับ
พี่อาสาถ่ายรูป ครับเดี๋ยวเชิญถ่ายรูปกับนายรายงาน
ก็มีก็ต้องสอบสวนข้อเท็จจริงไปนะถ้าเห็นว่าทำไม่ถูกต้องก็อาจจะโดนทางวินัยไปครับ
อยากจะฝากยังไงเกี่ยวกับไฟเซอร์ที่ได้มาในพื้นที่ของเราไหมครับว่าไม่ควรจะมี วี ไอ พี หรือญาติพี่น้องมาฉีด
จริงๆไม่ควรมีนะฮะนะฮะผมฝากนิดนึงนะฮะคนไหนที่ที่รู้สึกว่าตัวเป็น วี ไอ พี ต้องได้รับสิทธิพิเศษกว่าคนอื่นนะครับท่านไปขอที่อื่นแล้วกัน นะถ้าเกิดผมรู้ผมไม่ยอมเอางี้ละกันนะฮะ เอ่อเขามีเป้าหมายนะมีเงื่อนไขอยู่แล้วนะครับไฟเซอร์ต้องให้ใครให้ใครแอสตราเซเนกาต้องให้ใครให้ใครขอให้เป็นไปตามนั้นนะถ้าเกิดผมทราบว่ามีคนได้สิทธิพิเศษนะฮะมาอิงมาอ้างต่างๆเนี่ยผมถ้าผมรู้เข้าผมก็จะไม่ยอมเหมือนกัน
นี่ครับฉีดไฟเซอร์เนี่ย